ここに来るのは久しぶりだな。王宮魔法士の試験。
ในตอนนี้อันเลนก็ได้เดินทางมาที่คฤหาสน์ของตระกูลกรินเตอร์ แต่แล้วจู่ๆก็ได้มีวิหกเพลิงพุ่งเข้ามาโจมตีอันเลน แต่อันเลนก็สามารถสลายวิหกเพลิงได้ภายในพริบตา ซึ่งนี่ก็คือฝีมือของลิเดีย อันเลนก็บอกกับลิเดียว่าอย่าได้ทำแบบนี้อีกได้ไหม อุตส่าห์เตือนไปตั้งหลายรอบแล้วว่าอย่าเล่นอะไรแผลงๆ แต่ลิเดียนั้นก็ไม่ฟัง เพราะยังไงซะ อันเลนก็สามารถสลายเวทมนต์ของเธอได้อยู่แล้ว ลิเดียก็ได้บอก ถ้าหากยังพูดอะไรเลวไหลไปมากกว่านี้แล้วก็ เธอจะใช้ดาบฟันอันเลนแบบสุดแรงเกิดเลยคอยดู อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับผิดทุกอย่างพร้อมกับที่กล่าวชื่นชมถึงวิชาดาบของลิเดียว่าเป็นวิชาดาบที่แข็งแกร่ง ต่อให้เป็นชาตินี้หรือชาติหน้า หรือว่าชาติไหนๆ เขาก็คงไม่มีโอกาสชนะลิเดียได้เลยแม้แต่น้อย แต่ถึงอันเลนจะพูดแบบนั้นลิเดียเธอก็ยังไม่หายงอนอันเลนอยู่ดี อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็ได้กล่าวขอโทษ ลิเดียก็ทำเป็นไม่รู้ว่าอันเลนนั้นขอโทษเธอเรื่องอะไร อันเลนก็ได้ขอโทษลิเดียกับเรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้ อย่างเช่นเรื่องที่เขาไปเป็นครูพิเศษโดยที่ไม่ปรึกษาเธอ ทั้งเรื่องที่มาหาเธอช้า แล้วก็เรื่องที่ไม่ได้บอกผลสอบของเขากับเธอ ลิเดียที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ให้อภัย พร้อมกับที่บอกให้อันเลนกอดเธอเพื่อเป็นการไถ่โทษ ซึ่งลิเดียก็อยากจะให้อันเลนนั้นสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเป็นอันขาด เพราะตลอดเวลาที่อันเลนไม่อยู่ด้วยนั้นเธอเหงามาก ถ้าหากจะไปที่ไหนเธอก็อยากจะให้อันเลนพาเธอไปด้วย ในตอนนั้นเมดสาวที่มีชื่อว่าแอนนาก็ได้นำชามาเสิร์ฟให้กับทั้งสองคน แอนนาก็ได้กระซิบบอกกับอันเลน คุณหนูลิเดียนั้นเลือกชุดเดรสตัวนี้อยู่นานสองนานเลยล่ะ เพราะกลัวว่าอันเลนนั้นจะไม่ถูกใจ จากนั้นอันเลนกับลิเดียก็ได้มานั่งดื่มชากัน ในตอนนั้นอันเลนก็ได้มอบของขวัญเพื่อเป็นการพบกันให้กับลิเดีย พร้อมกับที่ชื่นชมความงามของเธอในชุดเดรส ลิเดียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเขินหน้าแดง จากนั้นทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกัน อันเลนก็ได้แสดงความยินดีกับลิเดียที่สามารถสอบเป็นนักเวทหลวงได้ ได้ข่าวมาว่าเธอจบจากมหาลัยด้วยคะแนนสูงสุดเลยสินะ ลิเดียก็ถามว่างานรับปริญญาของเธออันเลนจะไปด้วยไหม อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็หนักใจ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้อาจารย์จะบอกให้เขาไปก็ตามเถอะ ลิเดียพอเห็นท่าทีของอันเลนก็สงสัยพร้อมกับที่ถามว่าเขาตั้งใจจะเป็นครูสอนพิเศษต่อไปอย่างนั้นหรอ อันเลนก็บอกเรื่องนั้นเขาไม่เอาด้วยหรอก ลิเดียที่ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าเข้าใจ ก่อนที่เธอจะได้ถามถึงเรื่องของทีน่ากับอันเลน เพราะเห็นว่าทีน่าจู่ๆก็สามารถใช้เวทมนต์ขึ้นมาได้ เธอจึงอยากจะรู้ว่าอันเลนไปทำอะไรกันแน่ อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลี่ยงที่จะตอบคำถาม ลิเดียที่เห็นแบบนั้นก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าอันเลนนั้นแอบไปทำอะไรแผลงๆหรือเปล่า แต่อันเลนก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้อยู่ดี อันเลนก็ได้บอกให้ลิเดียนั้นสบายใจได้ และเรื่องพลังเวทของทีน่าเขาก็มีบางอย่างที่อยากจะตรวจสอบอยู่ พอพูดถึงทีน่าช่วงนี้ก็เป็นการสอบเข้าโรงเรียนราชวงศ์ของเธอ ซึ่งอันเลนก็คิดว่าทีน่านั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่น บางทีเธออาจจะสอบได้คะแนนเต็มหรือไม่ก็ติดท็อปอันดับต้นๆแน่ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จ ลิเดียก็บอกว่าหลังจากนี้เธออยากจะให้อันเลนกลับมาเล่นที่บ้านของเธอบ่อยๆ หรือจะมาทุกวันเลยก็ได้ อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ จากนั้นอันเลนก็ได้กลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลฮาเวิร์ด วอเตอร์ก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่าลูกสาวของเขานั้นจะสอบได้คะแนนเต็ม ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนอีกด้วย ส่วนทางด้านเอลี่ เธอก็สอบติดท็อปลำดับต้นๆของโรงเรียนเช่นเดียวกัน วอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงอยากจะให้อันเลนมาเป็นครูสอนพิเศษให้กับลูกสาวของเขาต่อ แต่อันเลนก็ตอบปฏิเสธ ทีน่ากับเอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยว่าทำไมอันเลนถึงไม่ตอบตกลง วอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็พอจะรู้ว่าอันเลนคงจะเป็นกังวลเรื่องพวกขุนนางแน่ หากเป็นเรื่องนั้นนายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ซึ่งวอเตอร์ก็เชื่อว่าการสอบเป็นนักเวทหลวงของอันเลนนั้นเขาไม่ได้ผิดเลยแม้แต่น้อย ทีน่ากับเอลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัย นี่อาจารย์เคยสอบเป็นนักเวทหลวงงั้นหรอ อันเลนนั้นก็ตอบรับ วอเตอร์ก็ได้บอก การสอบข้อเขียนทั้งหมดของอันเลนนั้นล้วนแต่ได้คะแนนเต็ม แต่ว่าในการสอบภาคปฏิบัติกลับถูกตัดสินว่าได้คะแนนต่ำสุด นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้อันเลนนั้นสอบตก ทีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สบอารมณ์ นี่กรรมการตัดสินเอาตาที่ไหนมองกัน เพราะเห็นได้ชัดว่าอาจารย์ของพวกเธอนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์แท้ๆ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อาจารย์ของพวกเธอนั้นจะสอบตก วอเตอร์ก็ได้เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้อันเลนสอบตก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าอันเลนนั้นจะไปมีเรื่องกับองค์ชายลำดับที่สองของอาณาจักรเข้า องค์ชายนั้นมักจะยั่วยุอันเลนและคุณหนูลิเดีย จนทำให้ทั้งสองคนต้องมาประลองกัน แน่นอนว่าอันเลนนั้นเป็นฝ่ายชนะ เพราะไม่ว่าองค์ชายจะใช้เวทมนต์อะไรก็ตาม อันเลนก็สามารถสลายเวทมนต์พวกนั้นได้ภายในพริบตา นอกจากนี้ฝีมือดาบของอันเลนก็เอาชนะองค์ชายได้อย่างขาดลอย แต่หลังจากที่องค์ชายพ่ายแพ้เขากลับโวยวายว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติ เหล่าขุนนางก็ไม่สามารถเมินคำพูดนี้ขององค์ชายได้ พวกเขาจึงได้ตัดสินให้อันเลนนั้นสอบตก และได้คะแนนภาคปฏิบัติต่ำที่สุด ซึ่งในตอนนี้อันเลนก็ปลงแล้ว แม้ว่าการเป็นนักเวทหลวง มันจะเป็นความฝันในวัยเด็กของเขาก็ตาม แต่เขาก็ไม่อยากจะให้ใครต้องมาเดือดร้อนกับเขาด้วย ซึ่งอันเลนนั้นก็เป็นเด็กกำพร้า เขาได้ถูกกลับเลี้ยงโดยเผ่าหมาป่า ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่สายเลือดแท้ๆของเผ่าหมาป่า แต่เขาก็ถูกชุบเลี้ยงโดยเผ่าหมาป่ามาเป็นอย่างดี และหลังจากที่ได้เข้าโรงเรียนเขาก็มักจะถูกเด็กคนอื่นๆรังแก แต่เขาก็ได้ลีเดียมาคอยปกป้อง เพราะเธอเองก็ไม่ชอบคนที่ดูถูกและรังแกคนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเรื่องการที่เขาจะเป็นนักเวทหลวงแล้วทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน เขาก็ไม่ขอเป็นซะดีกว่า ทีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับไม่ได้ เพราะเธอไม่ต้องการที่จะแยกจากอันเลน พอพูดจบทีน่าก็ได้วิ่งออกจากห้องไปทันที อันเลนที่เห็นแบบนั้นก็รีบตามไปง้อ ทีน่าก็ถามกับอันเลนว่าเขาจะเลิกเป็นครูสอนพิเศษพวกเธอจริงๆหรอ อันเลนก็ตอบรับพร้อมกับที่บอก ทั้งสองคนนั้นเก่งมากแล้ว ต่อให้หลังจากนี้จะไม่มีเขาคอยสอนพวกเธอก็ยังสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ อีกอย่างแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับพวกเธอ แต่สถานะอาจารย์ของเขาก็ยังคงอยู่ตลอดไป หากวันใดทีน่ามีเรื่องเดือดร้อนเขาก็จะรีบกลับมาให้ความช่วยเหลือทันที ทีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ก่อนที่จะได้ดึงตัวของอันเลนเข้ามาจูบ ในตอนนั้นศาสตราจารย์ก็ได้บังเอิญมาเห็นเข้าพอดี ศาสตราจารย์ก็บอก หากคุณหนูลีเดียมาเห็นภาพนี้เข้า ชีวิตของนายคงจะหาไม่แน่ อีกอย่างท่านไดยุคเองก็คงจะไม่นิ่งเฉยแน่ ศาสตราจารย์ก็ได้บอก หากนายอยากจะมีชีวิตรอดก็ให้รับคำขอของทีน่าซะ นายจงเป็นครูสอนพิเศษที่นี่ต่อไป อันเลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะยอมตกลง ซึ่งอันเลนก็คิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะต้องเป็นแผนการของศาสตราจารย์แน่ และหลังจากที่ทีน่ากลับมาถึงที่ห้อง เอลี่ก็กำลังชื่นชมชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนอยู่ ทางด้านทีน่าก็ได้แต่นั่งเหม่อลอยนึกถึงแต่เรื่องเมื่อตอนเย็น ในตอนนั้นสเตลล่าพี่สาวของทีน่าก็ได้เข้ามาในห้อง เพื่อแสดงความยินดีกับทีน่าที่เธอสอบเข้าโรงเรียนราชวงศ์ได้ ทีน่าก็บอกเรื่องนั้นต้องขอบคุณอันเลนอาจารย์ของเธอ เพราะว่าเขานั้นเป็นคนสอน สเตลล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าตอบรับ หากมีโอกาสได้เจอเธอจะต้องขอบคุณเขาคนนั้นแน่ ทีน่าก็บอกในงานปฐมนิเทศอาจารย์ของเธอจะต้องมาอย่างแน่นอน ในเช้าวันต่อมา วันนี้ก็เป็นเปิดเทอมวันแรกของพวกทีน่าซึ่งทีน่าก็ต้องขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงานปฐมนิเทศด้วยในตอนนั้นอันเลนก็ได้เดินเข้ามาทักทายทุกคนทีน่าที่เห็นอันเลนก็เขินอายจนไม่กล้าสู้หน้าอันเลนก็ได้อวยพรให้กับทั้งสองคนพร้อมกับที่บอกเดี๋ยวเขาจะคอยนั่งดูจากที่ผู้ชมเองและหลังจากที่พวกทีน่าเข้าไปข้างในแล้วลีเน่น้องสาวของลิเดียก็ได้เข้ามาทักทายอันเลนในตอนนั้นลิซ่าแม่ของลิเดียก็ได้เข้ามาทักทายอันเลนด้วยอีกคนลิซ่าก็ถามกับอันเลนว่าเขาไปทำอะไรให้ลูกสาวของเธอโกรธหรือเปล่าเพราะก่อนที่ลิเดียจะไปที่พิธีรับตำแหน่งนักเวทหลวงเธอก็บอกว่าเธออยากจะมางานปฐมนิเทศในครั้งนี้อันเลนก็บอกลิเดียคงอยากจะเห็นน้องสาวอย่างลีเน่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าอันเลนนั้นจะค่อนข้างสนิทสนมกับตระกูลกรินเตอร์อยู่พอสมควรตัดมาที่งานปฐมนิเทศหลังจากที่นักเรียนทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้วจู่ๆฝนก็ได้ตกปอยลงมาทางด้านทีน่านั้นก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยเพราะเธอต้องขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้คนมากมายลีเน่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถ้าหากเธอประหม่าขนาดนั้นก็ให้ฉันขึ้นไปแทนไหมล่ะทีน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมเพราะนี่เป็นปาฏิหาริย์ที่อาจารย์ของเธอนั้นให้มาเธอนั้นไม่ยอมปล่อยมันไปง่ายๆอย่างแน่นอนทีน่าพอรู้ว่าลีเน่เป็นน้องสาวของลีเดียทั้งสองคนก็ได้เขม่นใส่กันยกใหญ่และก่อนที่การกล่าวสุนทรพจน์จะเริ่มขึ้นคาเลนที่เป็นน้องสาวของอัลเลนก็ได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดพิธีปฐมนิเทศทุกคนที่ได้เห็นคาเลนต่างก็ซุบซิบนินทากันทำไมเผ่ามนุษย์สัตว์ถึงได้ขึ้นมาเป็นคนเปิดพิธีปฐมนิเทศได้อัลเลนที่เห็นท่าทีของทุกคนก็ไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่และในขณะที่ทุกคนกำลังสงสัยคาเลนก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นมองขึ้นไปที่ด้านบนซึ่งด้านบนก็มีนักเวทคนหนึ่งกำลังลอยตัวอยู่ซึ่งเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าร็อกเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ในตอนนั้นร็อกก็ได้กางบาเรียขนาดใหญ่เพื่อป้องกันฝนไม่ให้ตกลงมาใส่ทุกคนที่อยู่ในงานจากนั้นงานปฐมนิเทศก็ได้เริ่มต้นขึ้นทุกคนต่างก็ปรบมือต้อนรับทีน่าทีน่าที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกประหม่าแบบสุดๆเธอก็ได้เดินออกไปด้วยท่าทีที่แข็งทื่อก่อนที่เธอจะได้สะดุดล้มกลางเวทีคาเลนที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้ามาช่วยพยุงเธอเอาไว้และหลังจากที่สงบสติอารมณ์ได้ทีน่าก็ได้เริ่มกล่าวสุนทรพจน์ทีน่าก็ได้ขอโทษเกี่ยวกับท่าทีของเธอที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพที่ไม่ควรได้เห็นจากนั้นเธอก็ได้กล่าวถึงความจริงใจที่เธออยากจะเข้ามาเรียนในโรงเรียนราชวงศ์แห่งนี้รวมไปถึงความยากลำบากกว่าเธอจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้นั่นก็ต้องขอบคุณคนคนหนึ่งที่ทำให้เธอผู้ที่ไม่เคยใช้เวทมนต์ได้มาเกือบสิบสามปีสามารถใช้เวทมนต์ได้ภายในเวลาเพียงแค่หกเดือนจากการเรียนการสอนของเขาทีน่าก็ได้บอกถึงความฝันของตัวเองว่าเธอนั้นอยากจะเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งทีน่าก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ออกมาได้เป็นอย่างดีและก่อนจบเธอก็ได้พูดทิ้งท้ายพร้อมกับที่มองไปทางอันเลนสักวันเธอจะต้องตามอันเลนให้ทันให้ได้ด้วยคำพูดนี้ของทีน่าลิซ่าก็ได้พูดขึ้นมาว่าหากลิเดียมาเห็นภาพนี้แล้วก็คงจะอิจฉาไม่ใช่น้อยหลังจากนั้นประธานนักเรียนอย่างสเตลล่าก็ได้ขึ้นกล่าวคำทักทายกับนักเรียนทุกคนซึ่งเธอก็อยากให้นักเรียนใหม่ทุกคนก้าวเดินไปด้วยกันเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางที่จะเป็นนักเวทของทุกคนเท่านั้นในตอนนั้นเมดสาวคนหนึ่งก็ได้มีเรื่องมาแจ้งกับแอนนาแอนนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ได้บอกเรื่องนี้กับลิซ่าตัดมาทางด้านลิเดียในตอนนี้ลิเดียก็กำลังมีเรื่องกับใครบางคนอยู่ลิเดียก็ได้ชักดาบออกมาพร้อมกับที่บอกปกติฉันมักจะใจดีและยอมให้เลือกว่าจะทำร้ายหรือไม่แต่สำหรับนายแล้วแล้วก็ฉันมีแค่ทางเลือกเดียวคือการใช้ดาบฟันนายเท่านั้น
貴様、何をしているのか分かっているのか。
お、おいリディア。
私は優しいからいつもはやられ方を選ばせてあげるんだけど、あなた方に選択肢はないわ。切って燃やすから覚悟して。